น่ารัก
เบบี้มายดับเบิลมิลค์โปรตีนพลัส กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเปรสโซ่ ขนมปัง เอ พลัส
ถามว่าใครคือหัวหน้าวงวิ้งที่คุณโตโน่เคยร้องเพลง
โอเค
หมายเลขเบอร์แปด
หมายเลขแปดนะ
หมายเลขแปด
หมายเลขแปดครับหมายเลขแปด
ไปครับตอบหมายเลขแปด ชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
โตโน่ ชัวร์ โอ้โหครบเลยแล้วกันนะคุณสิทธิเวชลีลากรครับคุณเอส คุณสิทธิเวชลีลากรนะคุณเอสนะฮะ เอส หล่อไหม หล่อ
เป็นไงเป็นไงวงผมวงผม
เคลียร์เรื่องชื่อวงกันก่อนตอนนั้นตอนนั้นเป็นเป็นตำแหน่งอะไรฮะ
นักร้องครับ
นักร้องอันนี้เป็นหัวหน้าวงหัวหน้าวงนะฮะไอ้วงวิ่ง <laughs> วิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งเนี่ยมาจากไหนอะวิ่งเนี่ย
อ๋อก็ความจริงแล้วคือว่างจากการเล่นดนตรีซ้อมดนตรีวงอื่นอาจจะไปซ้อมกันนะผมเล่นวินนิ่งกันครับ
ไอ้เกมเนี่ยไอ้เกมบอล ผมบอกว่าคุณโต
วินนิ่งวินนิ่งวิ่งนั่นแหละครับ
เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับตอนที่คิดชื่อผมไม่ได้อยู่ด้วยนะ
ไอ้นี่คุณเอส เห็นบอกว่าคุณโตคุณมีวงแล้วแบบแล้วโตโน่นี่มาเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหมก่อนมาเป็นนักร้องหรือว่า
เป็นน้องของมือเบสผมครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ นัดเจอกันที่สถานที่หนึ่งโตโน่เดินมาแต่ไกลแสงปังประกายรอบตัวเลย
มีออร่ามา
เห็นมาแต่ไกลไอ้นี่แล้วไง
ใช่เลยครับ
ต้องออดิชั่นไหมต้องให้มันมาลองร้องกับวงไหม
ผ่านตั้งแต่ร้อยเมตรแรกเลย
ไม่ใช่
มันเรื่องร้องมาเนี่ย
ผมเพิ่งไปไดหมึกมาไง
ถือไฟถือไฟมา
อยู่ขอนแก่นไปได้หมึกบ้า
หิน
หัวหินหัวหินหัวหินอ๋ออ๋อเหตุเกิดที่หัวหินเหรอ
ครับผม
แล้ว คนนี้นี่เลือกมาเพื่อประสบความสำเร็จไหมวงเรา
ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งฮะไปออดิชั่นร้านไหนส่วนใหญ่เขาต้องไปออให้เห็นฝีมือของผมไปถึงถามอย่างเดียวนักร้องใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เราไม่ต้องออดิชั่นเลย
ไม่ต้องครับรับเลยฮะ
คุณเอสผมถามนิดนึงเห็นเห็นเขาบอกว่าโตโน่นี่เป็นคนชอบเลี้ยงเพื่อนมาก
โอ้ใจบุญสุนทานนะ
นะฮะครับผมคนเนี้ยฮะ
ครับผมไม่ได้หล่อแต่ข้างนอกข้างในเขาเป็นคนหล่อมากครับ อันนี้อันนี้เรื่องจริงครับ
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้อันนี้นัดกันนัดกันนัดกันมาเตรียมกันออกมา
ไอ้คุณ ไม่ใช่คุณเป็นเพื่อนกันคุณมาอวยกันไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้ครับ
มันเหตุการณ์มีไหมแบบยังไง
ครับผมถ้าเกิดมีคนพิการมาขายตั๊กแตนสารหรือว่าไฟไฟนี่เหมาหมดฮะเหมาหมดเต็มโต๊ะเลยฮะที่วางอาหารแทบไม่มีฮะใจบุญ
เออ
อันนี้เขาไม่เชื่อแล้วล่ะใช่ไหม
คุณชอบ
ไม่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 ถามจริงทำไมไปเหมาเหมาอะไรเขาตลอดเวลา
เราชอบซื้อเรา คือเราเราก็ไม่ได้มีตังค์หรอกแต่อะไรที่แบบ
เพราะอะไรเพราะอะไร อืม
เราสามารถช่วยเขาได้โดยที่เราก็ยังพือช่วยได้มันก็ควรถึงเขาเราจะไม่รู้จักเขาหรอก
อ ม ครับ
แต่ถ้าเราช่วยแล้วเรามีความสุขเราก็ต้องทำไงครับ
เป็นไงครับอันนี้
สุดยอดครับ
ไม่ใช่หล่อแต่ข้างนอก
ครับผมข้างในนี่จิตใจดีจริงครับ
ที่สำคัญพี่เขาบอกว่าอะไรไหมเนี่ยอยากให้โตโน่พูดกับทางบ้านหน่อยว่าเนี่ยเคยเป็นนักร้องนำวงเขาจริงๆ
ไม่มีใครเชื่อครับ
ทำไมตอนนี้ตอนนี้คนเขาไม่เชื่อกันเหรอ
ครับผม
พูดกับทางบ้านเลยพูดทางบ้านเลยพูดกับทางบ้านเลย
พูดเลยพูดเลยพูดทางบ้านเลย
ผู้ชายคนนี้เขาชื่อเอส เขาเป็นพี่ชายของผมแล้วเราเล่นด้วยกันในวงวิ้งจริงๆ แต่แต่แต่ถ้าเห็นเขาแล้วเขาไปขอยืมเงินแล้วอ้างชื่อผมอย่า
เนี่ยถ้ากลับไปเที่ยวหัวหินชะอำอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสไหม
ครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้ายมาเล่นด้วยกันแล้วบอกว่าพี่ครับผมขอลาเจ็ดวันแล้วผมขอกลับขอนแก่นหน่อย
ครับ ครับ อืม อืม
ไปเยี่ยมแม่หน่อยครับ
ฮะ
เนี่ยเพิ่งเจอกันครับหลังจากเจ็ดวันนะ
เมื่อปีที่แล้วครับ
ไม่นี่บอกนานยังบอกนานยัง
เจ็ดวันไง
ปีที่แล้วตั้งแต่ยังไม่ได้มาเดอะสตาร์เลยนะครับ
เจ็ดวัน จากนั้นไปไปเยี่ยมแม่เสร็จปั๊บมาประกวดเดอะสตาร์
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
วงวงวิ่งยังลอย
อันนี้ก็รับงานไม่ได้เพราะว่าไม่มีนักร้อง ไม่มีนักร้อง
ไม่พอไปจะไปออดิชั่นนักร้องอยู่ไหน เขาบอกไปเจ็ดวันพี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็นๆ
เราก็ไม่รู้ว่าจะจับพลัดจับผลูมา
มี ฮะ เอ่อ
อ่า
มีอะไรอยากจะพูดกับน้องคนนี้ไหม
อยากจะบอกว่าก็เรื่องสาวๆนะครับผมเป็นห่วงนะครับ
อีกแล้ว อีกแล้ว
สาวอีกแล้ว
ก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนน้องคนนี้หน่อยนะครับเป็นคนดีจริงๆครับไม่ได้ดีจากหน้าตาครับดีมาจากจิตใจข้างในเลยครับ
อ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะคุณสิทธิเวชลีลากรนะครับคุณเอสครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับด้านโน้นนะครับโอ้โหนี่เป็นพี่ที่รักเลยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
ทุกคนเตือนเหมือนกันหมดเลยทุกคนเตือน
เออทุกคนนี่สามคนแล้วนะเรื่องผู้หญิง
เอานะแต่อย่างน้อยก็ชัดเจนว่าผมชอบผู้หญิง
ชัดเจนชัดเจน
แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่าเหนือสิ่งอื่นใดแฟนคลับสำคัญที่สุด
ไอตอนแรกๆก็เชื่อตอนแรก ไอตอนหลังๆมันเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้ว โอเคครับมาข้อนี้ตอบถูกนะ
ถูกค่ะ
นะสิ่งของที่ได้คือชุดนักเรียนนะครับ ข้อต่อไปครับ
เป็นข้อที่สี่
อ่าเป็นข้อที่สี่แล้วข้อนี้นะฮะก็มาพูดเรื่องสมัยเด็กอีกแล้ว
ครับ
อ่า
อือ
นะฮะคุณโตโน่นี่เห็นแบบนี้นะจริงๆแล้วชอบแกล้งคนอื่นมากนะครับชอบเป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่นมากเคยเคยแกล้งเพื่อนนะฮะ
ค่ะ
เอานี่น้ำน้ำจิ้มทะเลอ่ะน้ำจิ้มอาหารทะ
อืม
อ๋อฮะอ๋อฮะ
เลอ่ะไปทานเกงในเออ
น้ำจิ้มทะเลทางกันอีกนะ
ไม่คือที่ที่ผมอยากรู้นะ
อ่าฮะ
ทำไมต้องใช้น้ำจิ้มทะเลไปทานเกงใน
คือเราไปจับปลากันไงครับวันนั้นเราไปจับปลากันแล้ว
เนอะ อืม
แต่ก่อนผู้ชายก็จะใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหมกับกางเกงใน
อืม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 
พอเราจะลงน้ำนี่เราต้องถอดกางเกงในไว้ที่ต้นไม้แล้วก็ใส่บ็อกเซอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ใส่บ็อกเซอร์ลงลงไปจับปลากัน
อ๋อ
อ่า
ใส่กางเกงในลงไปก็ได้นะ
เออเฮ้ย
มันไม่พลิ้วครับ
เอางี้ดีกว่า
อะไรไม่ผิว
คำถามอยู่ตรงนี้เลยดีกว่าเข้าคำถามตรงนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว คำถามครับคำถามอยู่นี้ครับ
คำถามเข้าเข้าเข้าคนนี้เลยเข้าคนนี้เลยดีกว่า
ถามว่าใครคือคนที่โดนโตโน่แกล้งเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดป้ายในกางเกงใน
ไม่ใช่
เบอร์เจ็ดอะไรล่ะ โอ้โหเอารูปมารูปมารูปรูปรูป
ขอลูกขอลูก
โลบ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 มา เหลือสามกับห้านี่แหละ
นี่
ชัวร์แล้ว
ผมว่าผมว่าเหลือสามคนเนี่ยผมว่าเหลือสามคน
สามสี่ห้าเนี่ยนะ
นะ คิดว่า
คิดว่าเป็นเบอร์สามเราตกลงน่าจะเป็นเบอร์สามค่ะป๋าใช่
โอเคตอบหมายเลขสามนะตอบหมายเลขสาม
หมายเลขสามค่ะ
ครับแฟนคลับตอบว่าหมายเลขสาม
หมายเลขสาม
ชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
ชัวร์
คนนี้น่าสนใจครับท่านผู้ชม แต่จะเป็นใครต้องรอชมกันต่อช่วงหน้านะครับ